โอ้ย ตัวแรงครับพี่น้อง <laughs> ว้าว โอ้ แรงเหลือเกินครับ โอ้ ล้ม ล้ม ล้มลูกพี่ เบาลูกพี่ อุ้ย โหดครับ โอ้โห <laughs> เออ ก็ตามไป โอ้ย เออ โอ้ย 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 ง่วงแล้วเนาะ ไอ้ แรงเลย <laughs> สับสนกันเนาะ โอ้ย หมู่เดือดร้อนแล้วเนาะ เนาะ นี่เนาะ พาหมู่เดือดร้อนกันแบบเนาะ โอ้ย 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 หมู่บ่รู้เรื่องก็ซวยนำแนวน่ะ เบิ่งครับ ถอยชนบาริเออร์เนาะ ไหลไปติดไอ้ก้อนนั่นเลยครับ <laughs> โอ้ โหดครับ ถอยมาจากพู้นครับ ถอยมาเนาะ ถอยแบบมาด้วยความโหดเหี้ยมเลย <laughs> เบิ่งครับ โอ้ รปภ. กำลังไปเคลียร์อยู่ครับ ได้ที่เนาะ โอ้ ดูครับ เมาแล้วนี่ไม่น่าจะขี่แบบนี้เนาะ โอ้ ยังนะ โอ้ บังโคลนครับ <laughs> เออ ออนซอน โอ้ย คันเกิดรถเขาแล่นมานี่เสียหายนะครับ คันชนกันเนาะ เมาแล้วก็อย่าโหดเหี้ยม อย่ารุนแรงขนาดนี้ครับ อันตรายครับ นี่ครับ เคลียร์กันยังไม่จบครับ สาเหตุนี่เมาแล้วลัดคิวเพื่อนครับ แล้วยามไล่กลับไปต่อแถวเนาะ ไม่พอใจเนาะ ก็เลยโวยวายหน่อยครับ โอ้ ไม่ดีครับ เป็นอันตรายต่อเพื่อนร่วมทางด้วยครับ ไม่ควรทำอย่างยิ่งครับแบบนี้เนาะ อันตรายครับ